ความสวยงามของเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ยังแจ่มชัดในความรู้สึกของไมตรี ลิมปิชาติ ทำให้ภาพฟลอริชหมายเลข 124 แทบไม่ได้ลงรายละเอียดให้กับเทือกเขาฉากหลัง แต่เลือกเล่นกับสีสันของดอกไม้ที่อยู่ใกล้ตัว หรือจะเป็นภาพทุ่งลาเวนเดอร์ที่เลือกใช้สีสันง่ายๆเพียง 3 สี วาดลวดลายจากความทรงจำเมื่อครั้งเดินทางเที่ยวรัสเซีย ส่วนหนึ่งจาก 130 ผลงานภาพวาดสีอะคริลิกบนผืนผ้าใบ จากการสร้างสรรค์ของนักเขียนเรื่องสั้น และสารคดีท่องเที่ยวอาวุโสวัย 80 ปี ถ่ายทอดในนิทรรศการเดี่ยวครั้งที่ 9 แต้มสีให้ป่าสวย โดยผลงานทั้งหมดต่อยอดมาจากความทรงจำสมัยเดินทางไกลเพื่อเขียนสารคดีท่องเที่ยว เช่นเรื่องเที่ยวกับเมีย ไปเยี่ยมอาม่าเมืองจีน และเที่ยวเมืองฝรั่ง การเปลี่ยนมาสะบัดแปรงผ่านพู่กันแทนการเขียน สำหรับไมตรี ลิมปิชาติใช้วิธีการทำงานไม่ต่างกัน เพราะทุกภาพหลังวาดไว้จะถูกหยิบมาแต่งเติมแก้ไขใหม่ เหมือนสมัยทำงานเขียน ที่หลังวางปากกาลงจะกลับมาอ่านใหม่อีกครั้งเพื่อปรับแก้ให้งานสมบูรณ์ที่สุด
มันเหมือนโดยบังเอิญไง คือสมัยเขียนเป็นนักเขียนเนี่ยจะเขียนเสร็จเนี่ยจะไม่ส่งบก.เลยนะจะทิ้งไว้สักอาทิตย์หนึ่ง แล้วมาอ่าน ตรงไหนไม่ดีก็ตรวจแก้ ทีนี้พอมาวาดรูปนี่นะ อาจจะวาดรวดเร็วนะวันนึงอาจจะได้ทั้ง 5-6 รูปนะ แต่ถือว่ายังไม่สมบูรณ์เก็บไว้จนกระทั่งสีแห้งอ่ะบางที7 วันเดือนนึงก็มีแล้วก็ดึงมา แล้วก็มาแก้มาเพิ่มเติมมาอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนการเขียนหนังสือโดยไม่ได้นัดหมายอ่ะคือมันจำเป็นต้องทำอย่างนั้น
ถ้าสังเกตในหลายผลงานของคุณไมตรี ลิมปิชาตินะครับ จะมีสีดำเข้ามาเป็นองค์ประกอบอยู่ในภาพด้วยครับ เพราะว่าคุณไมตรีเองชอบสีดำเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แล้วก็เชื่อว่าสีดำจะช่วยขับให้สีต่างๆในภาพดูโดดเด่นขึ้นมานะครับ แต่ก็ไม่ใช่ผลงานทุกภาพที่จะมีการใช้สีดำเข้ามาเป็นองค์ประกอบครับ ทั้งหมดขึ้นอยู่กับความเหมาะสมและเรื่องของสีที่เลือกใช้ด้วย แต่ที่แน่ๆฝันอย่างหนึ่งหลังจากนี้ของคุณไมตรี ลิมปิชาตินั่นก็คือการอยากจะวาดภาพสร้างสรรค์ผลงานศิลปะที่ใช้สีดำและก็สีขาวเป็นหลักนั่นเองครับ การลุยงานศิลปะของไมตรี ลิมปิชาติหลังวัยเกษียณ ไม่เพียงเพื่อเติมเต็มความฝันวัยเด็กที่อยากเป็นศิลปิน แต่ต้องเบนเข็มไปเส้นทางนักเขียน จนต้องห่างหายไปจากการวาดภาพ หากทุกครั้งที่ได้จับพู่กันยังทำให้ได้หลีกหนีความวุ่นวายรอบข้าง ในยุคที่ทุกอย่างต่างออกไปจากอดีต
ทุกครั้งที่วาดรูปมีความสุข เหตุที่มีความสุขก็ว่าหนึ่งเรารัก สองพอเราวาดแล้วเราจะลืมอย่างอื่น ลืมแม้กระทั่งความสุขที่เรามีนะคือเป็นคนไม่ค่อยมีความทุกข์อยู่แล้วนะ แต่ถ้าได้วาดรูปเมื่อไหร่เนี่ยเราลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ที่เกิดขึ้นกับตัวเราเองนะ ก็เลยทำให้บอกไม่ถูกอะ ถ้าวันไหนไม่ได้วาดรูปรู้สึกมันหงุดหงิด
ผลงานทั้ง 130 ภาพที่ใช้เวลาวาดนานร่วมปีของไมตรี ลิมปิชาติ จัดแสดงผ่านนิทรรศการแต้มสีให้ป่าสวย ถึงวันที่ 24 เมษายนนี้ ที่ Icon Art and Culture Space ชั้น 8 ไอคอนสยาม กวินภพ พันธุฤกษ์ ThaiPBS รายงาน